สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนออนไลน์ทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันที่ซีซั่น2แล้วนะครับ ซีซั่นแรกเนาะเป็นช่วงโควิด เราก็ได้ฝึกโยคะกันแบบคลาสเต็มๆเลย 60 นาทีนะครับ ตั้งแต่คลาสแบบง่ายๆนะครับ gentle easy flow stretching hip opening shoulder opening back bend power flow ashtanga balancing นะครับ ฝึกกันมาแทบจะทุกสไตล์แล้วนะครับ ส่วนในซีซั่น2นะครับ เราจะฝึกกันแบบท่าต่อท่านะครับ บางคนอาจจะแบบยังไม่เข้าใจในรายละเอียดของท่าใดๆนะครับ ก็สามารถ request comment หรือว่า inbox สอบถามมาได้เลย ผมก็จะทำคลิปมาอธิบายให้นะครับ วันนี้มีนักเรียน request มานะครับว่า ยังไม่ค่อยเข้าใจในการเข้าท่า shoulder stand ท่านี้นะถ้าพูดถึงนะครับ จะว่าง่ายก็ง่าย บางคนนะเข้าคลาสครั้งแรกนะครับ สามารถขึ้นได้ทันที แต่บางคนฝึกมาหลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้ว ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของต้นคอนะครับที่มันยังตึงอยู่ นะลองฝึกง่ายๆ ลองสังเกตง่ายว่าเราคอด้านหลังตึงหรือเปล่านะครับ เพราะ shoulder stand นะครับ เราจะต้องมีการก้มคอแบบนี้ บางคนนะครับ ไม่สามารถเอาคาง มาแปะ ที่อกของตัวเองได้ลองทดสอบดูนะ ยืดอกขึ้นมา แล้วลองคางไปแตะ ถ้าแตะถึงนะ แสดงว่าคอด้านหลังของเรานะครับ ค่อนข้างเปิด บางคนแตะไม่ถึงนะ ก็คอจะค่อนข้างปิดนะครับทำให้ขึ้น shoulder stand ลำบาก มาท่าแรกเลย นั่งขัดสมาธิธรรมดานี่แหละ ประสานมือใต้ท้ายทอยนะครับแต่ยืดที่คอด้านหลังนะ ไล่ทีละข้อนะครับ จากคอล่าง มาสู่คอกลาง มาสู่คอบน ให้คอมันโค้งๆนะครับ หายใจให้ลึกให้ยาวค้างไว้สักครู่ ให้รู้สึกเลยนะว่าคอนะครับ มันยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้น อย่าโฟกัสที่การกดคางนะครับ โฟกัสที่การ ยืดที่คอข้างหลัง โอเค ทำแบบนี้บ่อยๆนะครับสำหรับคนคอตึงนะครับทีนี้วิธีขึ้นท่านะครับ เรารู้แล้วเราคอตึงหรือไม่ตึง มาเรามาขึ้นท่ากันนะครับ เริ่มที่ท่านอนเลย อย่างง่ายสุดเลยนะครับ สำหรับคนฝึกใหม่เลย คือทำตัว L ให้ได้ก่อน โฟกัส ให้คอกับหลังนะ เป็นเส้นตรงที่ราบลงไปบนเสื่อ บางคน hamstring ยังตึงอยู่นะครับ ไม่สามารถจะขาตรงได้แบบนี้ อาจจะขึ้นมาได้แค่นี้ ใช้การงอเข่าช่วยได้นะครับ ให้ hamstring มันยืด ให้หลังล่างมันแฟลตหลังล่างอย่าให้แอนนะ อาจจะเอามือ คนที่หลังล่างแอนมากๆ อาจจะเอามือนะครับ มาประคองใต้สะโพก ให้คอแฟลตหลังแฟลต เมื่อฝึกโยคะบ่อยๆนะครับ แฮมสตริงเราจะยืดขึ้นเราก็สามารถเหยียดขาได้ภายหลัง มืออาจจะไม่ต้องประคองละ หลังล่างสามารถแปะได้เองเลยนะครับ เป็นตัว L แบบที่ 3 คือ การฝึก ยกสะโพก เอาศอกตั้งไว้แบบนี้นะครับให้ศอก จมแล้วดึงสะโพกขึ้นมา ศอกดัน แล้วดึงสะโพกขึ้นมาใช้แรงเข่าหรือว่าแรงเท้าก็ได้นะครับช่วยในการดึงสะโพกขึ้นมาศอกด้าน เข่าเท้าดึงสะโพกขึ้น ฝึกไปเรื่อยๆศอกดัน เข่าดึงเท้าดึง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย ส่วนขั้นตอนที่ 4 ก็คือยกสะโพกขึ้นมานี่แหละยกขึ้นไปปุ๊บไปหามือของเราครับ จับได้ อย่าเพิ่งรีบเหยียดขาครับโฟกัสที่การเอาสะโพกมาหามือ นะนี่คือเป็น step ที่ 4 แล้วนะครับเอาใหม่ซิ เก่งไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆครับเอาศอกดันสะโพกขึ้นมา ศอกดันสะโพกมาหามือจับได้แล้วจับ งอเข่าก่อน โฟกัสที่สะโพกอย่าเพิ่งรีบเหยียดขาตรง เมื่อเรา ฝึกแบบนี้จนคล่องแล้วเราค่อยเหยียดขาตรงทีหลังนะครับจะเหยียดแบบขาคู่ก็ได้บีบเข่านะครับแล้วดึงขึ้นไป หรือจะเหยียดทีละขาก็ได้นะ ขึ้นไป มือนะครับค้ำหลัง อันนี้คือขั้นตอนขาตรงแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คืออาจจะงอเข่าก่อนได้หรือจะเหยียดขาตรงก็ได้นะครับเอาที่เราถนัดได้เลยแต่โฟกัสที่คอตรงคางห่างจากอก และหลังตรงครับโดยการขยับมือ ให้ลึกขึ้นลึกขึ้น เอาขาด้านบนพยุงไว้ ให้เรารู้สึกว่าน้ำหนักนะครับมันถ่ายมาที่หัวไหล่มากที่สุด อย่าให้ลงคอเยอะเกินไปลงที่หลังศีรษะได้แต่อยากให้ลงที่หัวไหล่ให้มากที่สุดเมื่อทุกอย่างนิ่งแล้วค่อยเหยียดขาขึ้นไป นะครับเป้าหมายเราคือทำให้คอและหลังนะครับเป็นเส้นตรงที่สุดส่วนขานะครับตรงที่หลังได้ ส่วน step advance ก็คือขาเราจะสามารถกางก็ได้ ไปทางด้านข้างก็ได้ พนมเท้าก็ได้ eagle ก็ได้นะครับขาเป็นแค่ variation นะครับสิ่งที่เป็นแกนกลางคือคอราบ หลังตรง แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่หัวไหล่เท่านั้นเองเวลาลงงอเข่าเข้ามานิดนึงค่อยๆโค้งหลังลงมาทีละข้อครับ จากหลังบนมือพยุงไว้ หลังกลางมือพยุงไว้ หลังล่างมือพยุงไว้ แล้วค่อยเป็นก้นอาจจะชันเข่านิดนึง เพื่อให้หลังล่างมันราบแล้วบิดไปบิดมา เพื่อผ่อนคลายกระดูกสันหลังของเรา ขยับคอไปด้วย บิดไปทางหนึ่งหน้าไปทางหนึ่งก็ได้นะครับ ให้คอผ่อนคลาย อาจจะกอดเข่าเก็บขา โยกขึ้นโยกลง ผ่อนคลายหลังของเรา ขึ้นมาหน้า เป็นไงครับ ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจ ลองดูไปดูมาหลายๆรอบนะ ซึ่งผมคิดว่าที่ผม อธิบายน่าจะแบบเป็น step by step ให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ฝึกได้ง่ายขึ้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกท่านนะคลิปถัดไปอยากให้ผมอธิบายเกี่ยวกับการเข้าท่าอะไรบอกกันมาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ